แล้วทุกคนเด้อไพซ์จมาเห็นวาเที่ยวหาัิก้าเมื่อคนท่องใชง้ภาษาเอขาก็เล่าไวน์ไานี์แหละอันนี้คืออยู่ทีเลาไวน์แล้อพี่น้องเด้อจะพามุมสูงให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเขาจะได้บินโรนอีกเทือนึงอยู่ สบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะตั้งจากที่ว่าโจนาร์บริอัพคลิปลงดนเลยทุกคนเด้อมื้อนี้ถือว่าโจนารได้มาอาเที่ยวเนาะอาขีกาซึ่งว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งยู่ที่เมืองพนท่องแข้งจำปัสซักทุกคนเอ่ออถืว่ามื้อนี้โจนารกับพี่น้องเนาะก็คือพี่น้องลงไปถ่าแล้วเนาะเอออันนี้ก็คือเป็นหาดขีกาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งเนาะที่อายู่ที่ลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อเนาะโจนารกับไวลลงคลิปดลเดี่ว เนาะก็เลยว่าถ้าเป็นทางมื่อเราอ่านของโจนาตเลยอยากถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องพอดีบิึงนี่เนาะทือว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องทือว่าคนมาหลายแฮงนักพี่น้องเด้อเนาะเออเดี๋ยวสิอ่าปักงดไว้ให้พี่น้องเฮานี่มาเที่ยวมาชมนํากันพี่น้องเออทือว่าพี่น้องน่าจะพักเขี้ยนเนาะหรือว่าพักหละพักกาดอันนี้ก็คืออาหารของอ่าแม่ค้าเนาะที่ว่าเพิ่นขายเครื่องอยู่ทางทางโรงหาดพี่น้องอืมถ่ายบรรยากาศ คือทุกคน,น,นคือมาหลากหลายเรื่อ,องผีหลองเด้อเนาะมาอยากซื้อเสี่องซื้อของนึกไปกินอยู่หาดกันไหลตามสบายเนาะไอ้ก็คือทางลงหาดทุกคนเดี๋ยวยังดีขาวันจะได้ซื้อบีขามเรือพี่น้องเรือก่อนตรงไปหาดดอกนี่แหละอันนี้ก็คือความไปหาดเราจะได้เสียขาเดียทุกคนเด้อ เสียขา,าขาดเลยเป็นเนาะคนไล่ไหวมัย้ย,ยเออคนไล่สามปีคนเท่ไายโอ้มีหันเม่ขาคนงามด้วพี่น้องเด้อเออค,คลายดีไลายด่หมเออไรทีมากกับว่าฝากอุ้นนุนคนไหนเด้อพี่น้องเด้อทางล่งหาดเป็นสองยูทูปเพ็่อนสองยูทูปเป็นเสือใหญ่พี่น้องเขาเบิ่งไม่กับฝากไปกระตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้็นไหมก็เออ คือจุฬากับที่สองไม่ก็คลิปก็บบุกคอยเดี๋ยวลงบรนไดพี่นกบุกคอยเดี๋ยวอัพคลิปอัพยังลงบรนไดเนาะอันนี้ก็คือจุด<ท>เขาเรียนว่าจุดไทหูพี่น้องเออ,อ,อเป็นจุดไทหูวันหนึ่งนาะอ,อยู่ที่ขัวขามทุกคนเออผู้ใดที่ว่ายังไกลไปกระมาสามารถทมัสไซเซ็กอินในที่นี่เนาะทุกคนเนาะ พี่น้องเนื้อผู้ใดที่เคยมาหาดอีกครัมงว่มามีนมาดิเดินเขาเด็ดแล้วกันเนี่ยตัวโจนาสใส่โทรศัพท์เรือพี่น้องเนื้อถ่ยายเนื้อพนักใส่กล่องคือเขาเนาะเพราะว่าเป็นส่องหน่อยอยู่เดี๋ยวไอ้คนติดตามหลายๆก้อนเขียนื่อกล่องใหญ่เออมาให้พี่ให้น,หนอห้องเเาพึ่งแบบช้าใจไม่ได้เนาะเอออยากสั้นแน่กับพวกพยังพี่น้องเออจะคอยย่างเอาเนี่ยนะมันจะสั้ รายการในอาหารในทัวหารเด็กจะคือแบบมีสีเลยทุกคนเอตามนีเล่ยนอ่ะจะจ้ะบีอาหานบีอันนี้คือบีปลาสดๆเลยทุกคนเด้อเออเออคุณไรที่ว่าอยากก็กินเขากินหนักเราปลาสดๆใหม่ๆชื่อว่ามาไะไรเลยทุกคนเด้อที่เออมันชอบมันทิศเนาะมีแต่เสาทิศมีแต่เสาทิศเมนอาหานี่มีแต่เสาทิศการกู้ฟ้าชุกคนไปหา เวลาจานหัวซุกเป็นเพื่นว่าพวกขาเพื่นว่าพวมไปหาพี่เนาะอ่าอันนี้คือปลาดุกเนาะกินตัวสวนไอพีให้นองก็เลยมือนี้มาถ่ายคลิปด,ด้วแม่เด้อเนาะเยอะสิยางไปทั้งหนาก่อนได้มาเสาตูไว้ก่อน มะแว่เพื่อนพี่้อกมาแว่เพื่นเองง่ายมางันตูดก็ได้มาได้เนาะมีขึ้นดอกไส้สบายดีสบายดีโอ้ยมาลัดเอาเพิน้ดอกดสเนาะพี่ดอกเนาะมเมู่ดเื่อนวมัวื่อนฝาเพื่อนเืขาเลยมาขา้วดี๋ยนี นี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเออบรรยากาศพี่น้องเด้อบรรยากาศอยู่ที่หาดกีกาเนาะประเด็นเด้อจ้าเออพี่น้องเนี่พี่น้องที่ว่าอยากมามวนมาซื้อกับมาไะไเด้อพี่น้องเด้อมาไะไมาไะไทุกคนเปิดทุกมือเพราะว่าเพิ่นเปิดทุกมือเนาะแต่ว่าปีหนึ่งมันมีเธอหนึ่ง้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นส่วงแย่แหลกหาดมันจังโขดเนาะแมนแมนเออ พยางามแด่หาจะกวนพี่้องโอดมากอดมวนมวมากก็ตีกําหนงกบกรอกก็ปวดกแปวดทวงยากเนาะจะพาพี่้องเข้าขี่ตัวนอนนอนอ่ตัวน้อนขีผ้าขี่จกน่มตัวนอนตัวโบมาจนัทมาโมนีเป็นว่าตัวน้อนขาเจ้โบมาเี่พี่องเลเนว่าที่นาวเป็นยาเรตัวนอนเป็นกบม เอออันนี้เป็นว่ามือวันเส้าหนี่เป็นค้นลายเป็นบมอนวเสาร์โอ้วันเสาร์นี่เป็นค้นลายเนาะแล้วก็คือเพนเดย์ตำโสมไอตุขาด้วยพี่น้องเด้อเออเป็นเขาเอ่อนว่าเป็นเบียร์ล้าเฮนิกเก้นซัมเสิรีเนาะอ่านี่คือโสมหนาเพราะ่านี่อไทยคลิปเด้อ พขอขาเนาะขายแต่เครื่องดื่มเน้อยังนีเนาะแม่มแม<ห>เออจังต่ำมากกว่าขายเออต่ำกว่ขายพี่นอกก้องต่ำไว้เพื่าเป็นบริการนี่แม่นว่าอ่อมีแต่สามสี่ห้านี่แม่นว่าแม่แม่มมสําหรับเป็นาพระธิวาอยากคือเข้ามาน,นี่ไลย่ยิวบอกต่ำหัวยังนี่งส่วนน,น,อกกน,นอ้อยเนาก็บชื่อเขามาไล่หัวต่ำแต่ว่าเดา๋ยบว์โบวอยากแนะนั่แต่ว่าเราเบี้ยนี่เป็นพปันหามเลยเป็นว่าม เออถือว่าเหลาเบีย้ยนี่เป็นปัญหา,หาเลยทุกคนจะ,ะพอมาเพิน่นบ่อยากให้ถื้อเขามาเลยมีแต่ว่ามาสือ่อกินอยู่ใหนเรื่อยเนาะเออถือว่าหลากหลายพี่นเนาะเอ่อมีถุย่างมีองเ,เอ่อมีถุย่างถุนแนวเลยเนาะเออบริการพี่เนาะเขาเต็มเสตียด้อยนี่จุดนี่คือจุดบริการกงเวงแล้วพี่น้องเด้ยอนันนี้คือจุดบริการ,ารกงเวงพี่นาะพอเออ นี่คือชุดบริการกองวิ่งเนาะพี่น้องที่ว่าเขามาเป็นมาเดินมาสื่อน้ำพ่อนี่เพื่นเดียวเป็นวะเออมีได้เจ้าอยู่บ่างอะหาเจ้าเออมีหาเจ้ามีหาเจ้าพี่น้องเอออันหนึ่งขอได้นอนปะอันหนึ่งสามชิ้นมันกี่ซึ่ว่าเหรียญที่ลาวประจํากัดนอนปอเนาะปรรมําสประสาทสุดสุดนอนนั่งร้เย็นสบายเด้อะส่วนแล้วทุกคนเด้อมไปจะมาเด่นมาเที่ยวหารกีก้าเมื่อคนท้องแห่งประสาทเ้อเขาเริเลาไต่เขาเนี่ยอันนี้คืออยู่ที่ล่าไต่เด้อพี่น้องเด้อ เออพี่น้องทนายที่อยากมโมยมาซื้อนกับมาอะไรเนาะอ่าออยู่ที่หา,า,าดทีกาเมืองบุรีทองเนาะที่ว่าเป็นส่องหนึ่งเนาะทีว่าอยากไายบรรยากาศในพี่น้องคนในเบิร์เนาะนนนาเดี๋ยวจะพามุ่งสูงให้เบิง์กนะทุกคนเด้ดอเพราะว่าเขาจะได้บินโดนอีกเทนึงอยู่นี่นะเขาจะได้บินโดดนี่ยทุกคนในเบิร์เน,นาะเออนี่ทุกคนเอออันนี้คือตูปเอาคู้เอาคนรอเนาะผู้เสียคู้สาวมาเที่ยวมาขโมยมาซื้อในครั้งนี้เออ Uh. Svein <laughs> so Ire. few moments later ถือว่าตอนนี้ก็ประมาณอยู่หางุงย่ากในเด้อพี่น้องเด้ออ่ถือว่าพวกเขาจะนสิเดินทางกลับก่อนพี่น้องนอนสหรับคลิปนี้เป็นว่าสิฝากไว้พี่แค่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อหนาวเนี่ยนอนมันหนาวเนี่ยพอกันคลิปนะเด้อพี่น้องเด้ออ่าตอนนี้ที่ว่าขอาเบิ่งไม่กับฝากเพื่อนรังใจเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเาติดตามสองแค้นวอคให้เด้อทุูกมั้ยมวลชื่นน้อกันพี่น้องคลิปมันอาจจะบมดแจ้งกับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาถ่ายจากมือถือพี่น้องไปนี้เออเอาไไว้ทุกคนไไวว้้